ตัวนี้อะไรคะเด็ก
วัว
ๆวัวค่ะวัววัวภาษาอังกฤษว่าไงคะ Cow อะไรนะคะ Cow ต่อไปค่ะ อันนี้อะไรคะ
ตัวแจ้
จระเข้ จระเข้ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
เจอก็เต้จัง
Crocodile Crocodile อันนี้อะไรคะ
ได้สาว
โอ้ไดโนเสาร์ค่ะไดโนเสาร์ภาษาอังกฤษว่าไงรู้ไหมคะ
อาจารย์สาว
Dinosaurus ว้าว
Dinosaurus.
อันนี้อะไรคะ
และเต่า
เต่า เต่าภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ
เต่า
Turtle นี่ทีนี้เด็กๆมาดูค่ะ วันนี้คุณครูจะเล่านิทานเรื่อง
เบนเทน นั่งลง นั่ง
สี่สหายเพื่อนรัก
นั่งลง
มาดูสี่สหายเพื่อนรักค่ะปรบมือให้มิลินหน่อยค่ะ มิลินตั้งใจเรียนค่ะ เอามือกอดอกค่ะ สี่สหายเพื่อนรัก คนแรกก็คือ พี่อะไรคะ
มันมีอยู่
พี่วัว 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 ตัวที่สองก็คือพี่จระเข้ ตัวที่สามก็คือพี่ไดโนเสาร์ ต่อไปก็เป็นพี่เต่า พี่เต่าเป็นเพื่อนกับพี่ไดโนเสาร์ พี่จระเข้แล้วก็พี่วัว สัตว์ทั้งสี่ตัวเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่งมันชวนกันออกไปเดินป่า จับมือกันค่ะ เสียงดังนะคะ เดี๋ยวไดโนเสาร์กับพี่วัวจะเดินไปหานะคะ วันหนึ่งมันชวนกันออกไปเดินป่าค่ะ เดินมาค่ะ เดินเป็นแถวนะคะ เดินมาค่ะ เดินมาค่ะ เดินไปหาใครดีนะ สอดส่องดูว่ามีอาหารกินหรือเปล่า มีที่เล่นหรือเปล่านะคะ ระหว่างที่เดินป่าไป เดินมาเดินมาโอ้โหเดินน่ารักมากเลยค่ะ เดินเป็นแถวมาเลย เดินดีๆค่ะ อย่าไปชนเขาค่ะ จระเข้เดินไม่ดูทางไปชนกับต้นไม้ต้นใหญ่เลย เดินดีๆค่ะจระเข้เดินมาค่ะ เดินอย่าไปชนต้นไม้สิคะ เดี๋ยวต้นไม้จะล้ม เดินมาค่ะ ระหว่างที่เดินไปค่ะ เริ่มรู้สึกเหนื่อย แล้วก็นั่งลงก่อน นั่งลง สัตว์สี่ตัวเริ่มรู้สึกเหนื่อยเดินมานานแล้ว ยังไม่เห็นอาหารเลย ไม่รู้จะกินอะไร วัวใส่ไว้ก่อนวัว รู้สึกเหนื่อยไม่รู้จะกินอะไร เพื่อนๆก็เลยบอกว่า ลองเดินต่อไปอีกสิ เผื่อจะเจออาหาร เทวดาไปนั่งตรงนู้นเทวดา เทวดา สัตว์ทั้งสี่ตัวก็เลยลุกขึ้นมา เดินต่อค่ะเดินออกไปอีกนิดนึงดูซิว่าจะเจออาหารหรือเปล่า กิมหยงค่ะ เดินต่อมาเดินต่อมาเรื่อยๆค่ะ เดินดีๆค่ะอย่าไปชนต้นไม้ค่ะ ต้นไม้กับก้อนหินแถวนี้ไม่ต้องไปเหยียบนะคะเด็กๆเดินมาดีๆค่ะ โอ้โห เจอใครคะ เจอใครคะ เจอกับเทวดา อ๋อน้องใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่จากเอา
สวัสดีค่ะเป็นเจ้าเหรอคะ
ที่หายแล้ว หายแล้ว
มาเจอเทวดาค่ะไม่จระเข้นั่นตื่นเลย
เจอเทวดาแล้วเจอเทวดาแล้ว ไหนเทวดาไหนเทวดา
สัตว์ทั้งสี่ตัวก็เลยนั่งลงต่อหน้าเทวดาค่ะนั่งลงค่ะเทวดานั่งดีๆนะคะเทวดา
ไหนเทวดา เฮ้ยเจอเทวดาแล้วไปดูเทวดาแล้วดูเทวดาแล้วไปนั่งลงดูเทวดาลูก
นั่งลงค่ะ นั่งลง นั่งลง เพราะมันหลวดแล้วเนี่ยเอากัน วันนี้มาหาอาหารทั้งวันไม่เจอเลยไม่รู้จะกินอะไร
เดินมาไกลหรือเปล่า
เดินมาไกลไหมคะ พูดสิคะมาไกลไหมคะ ไกลครับ
เดินผ่านมาเจออะไรมั่งครับ
เจออะไรบ้างคะเจออะไรบ้างคะอันดาเดินผ่านมาเจ
ไม่เจออะไรเลยเหรอครับ
ออะไรคะ ไม่เจออะไรเลย พี่บัวบอกว่ามาไม่เจออะไรเลย
เหรอครับไม่มีแม่น้ำสักสายเลยเหรอลูก ก็เลยไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยเหรอครับ
มีไหมคะ อ๋อเทวดาพอจะใจดีขอข้าวขอน้ำเทวดากินหน่อยได้ไหมคะ อ๋อเทวดาจะให้กินไหมคะ
ดูก่อนนะต้องดูก่อนว่าเจ้าเป็นเด็กดีกันหรือเปล่า แป๊บหนึ่ง
ฟังนะเทวดาจะให้กินหรือเปล่า
โอ้ เด็กๆเป็นเด็กดีนี่เทวดาก็จะให้กินนมค่ะ ดีไหมคะ โอ้เจ้าวัวเป็นเด็กดื้อไหม หลับตาทิพย์ดีแล้วเด็กๆที่น้องบัวน้องจระเข้น้องไดโนเสาร์และน้องเต่า เป็นเด็กดีเทวดามีของรางวัลให้หิวไหมคะเทวดามีนมให้
ไปนั่ง
เทวดายังไม่มีข้าวเทวดาจะมีนมให้เด็กๆร่างกายแข็งแรงน้องวัวทำยังไงครับ
คุณย่าไปนั่ง น่ะเห็นไหมคะเทวดาจะมาแจกนม
ขอบคุณครับ น้องวัวหนึ่งกล่อง
เดี๋ยวคุณพาไปเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
น้องจระเข้ จระเข้ครับ หิวไหมครับ ขอบคุณครับ ไม่
แม่อยู่นี่แหละ
เก็บไว้เดี๋ยวค่อยทานนะครับ
คุณครูให้แม่นั่งรอ คุณครูให้แม่นั่งรอมาเรียนหนังสือนะคะ
น้องกบขอบคุณค่ะสวยก่อน
มาเรียนหนังสืออยู่ให้แม่นั่งรอข้างนอกนี่แหละแม่
เดี๋ยวพี่แกะมาต้นหนึ่งนะ
นั่งรอ
ขอบคุณค่ะสวยก่อนค่ะ
แม่ก็มารับ
น้องไดโนเสาร์ แล้วเด็กๆก็ลุกขึ้นยืน เดินกลับบ้านไปทานที่บ้านใช่ไหมคะ
อ๋อน้องนั่งลงตรงนี้เหรอ
สี่สหายลุกขึ้นยืนค่ะลูกสี่สหายลุกขึ้นยืน สี่สหายจะเดินทางต่อกลับบ้านเพราะว่าสี่สหายได้ของ ทานแล้ว